ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงแล้วนะ ก็เดินทางไปนานะครับ วันนี้เราจะไปตัดหญ้ากัน ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน ขอบคุณมากๆเลยที่มาติดตามช่องเซลล์ต่ายไทยบ้าน วันนี้นะโอ้มีอะไรเซอร์ไพรส์มากเลย นี่ทุกคน ตอนแรกเราจะมาตัดหญ้านะ แต่ว่าเฮ้ยมีคนเขามาตัดหญ้าให้วัวด้วย นี่ เออ ดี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  เดี๋ยวเราเติมน้ำมันให้เขาดีกว่า แล้วก็ตัด ตัดเกลี้ยงมาก ตัดเกลี้ยงตัดสวยมาก อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเล็มๆไอ้ฝั่งที่เขาไม่ตัดอะ โอ้ ทีนี้เดี๋ยวของเราเนี่ยก็ต้องต้อง ตรงนี้นะครับ คือเดี๋ยวเขากลัวจะโดน ของโดนอะไรโดนต้นไม้เราก็ไม่กล้าตัด เดี๋ยวเราก็จะมาตัดเองนะตรงนี้ แล้วก็ฝั่งข้างๆไม่แน่ใจว่าเขาจะตัดไหม อาจจะต้องเปลี่ยนใบมีดนะครับ เพราะว่าใบมีดที่เราใช้อ่ะมันยาวเกินไป อ้าว นมวัวหรือว่าบักผีพวนของเรามันก็เริ่มจะออกลูกแล้วนะครับทุกคน นี่ ไม่ใช่เริ่มออกลูกมันเริ่มมันเริ่มเหลืองแล้วเนี่ย จะได้กินแล้วจะได้กินแล้ว ปีแรกปีแรก อันนี้ก็ไปซื้อมาจากเน็ต มันเป็นไอตัว ยังไงล่ะ มีแต่เมียใช้ อ๋อ ต้อง ต้องกดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวตัวนี้ต้องตัดให้หมดเลย จะได้เอาไปทิ้งไปรวมกัน ไม่ได้ใส่แว่นกันสะเก็ดเลย ไปเอาแว่นกัน อืม อืม มันจะได้ไม่เกะกะเท่าไหร่ อันนี้คือเมียเอาไปตัดไอ้พวกไม้แข็งๆหมดไง มันก็เลยเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยคมเท่าไหร่ มันต้องเปลี่ยนแต่ว่าเขาให้โซ่มาด้วยนะ ถึงใส่ถุงมือก็ต้องระวังนะไอ้พวกเนี้ย โอ้ เสียงอะไรดังปวดปวด เข้ามาขนหญ้า โอ้ ได้หลายเลยทีเนี้ย สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้จะจะตัดตรงไหนอีกครับจะผมจะได้ตรงไหนไม่ตัดผมจะได้ตัดออก
นี่แหละตรงตรงตรงยาวๆนี่แหละ
ก็คือจะตรงยาวเลยใช่ไหมตรงห้องน้ำจะตัดไหมครับ
ตัดอยู่ครับ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ย้ายของออกให้
ครับผม
ครับโอเค
นี่จะเอาแถวๆนี้แหละ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวเอาสปอนเซอร์
ก็เข้าไว้เนาะปีนี้
โอ้ยมันจะสวยอะไรมันหญ้าเยอะจน
ใส่ปุ๋ยยัง
ใส่แล้วหวานๆไปงั้นแหละสองกระสอบเอง
โอ้
มัน
หายากโอ้ครับ
ครับผม ดังนั้นเดี๋ยวผมขนอันนี้ออกให้
ครับผมครับ
ครับเดี๋ยวผมไอไอพวกนี้เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวนั้นจะได้เล่มให้
นี่เดี๋ยวเล็มเล็มแถวนี้ ครับ
ครับก็เดี๋ยวผมจะได้ไม่ต้องตัด <laughs>
เห็นว่าโอ้หายากก็เอาแถวนี้แล้ววะ
เอามันเอาตัดได้เลยมันมันไม่มีหญ้าเนี่ยครับเดี๋ยวนี้
ครับมันเขาฉีดยาเยอะ
เอาเหรอ
เออ
อันนี้ตัดได้เลยผมไม่ได้ฉีดอะไรเลย
ครับผมกลัวไปไปทุ่งกลัวเขาไม่ไม่รู้มันเขาฉีดยาเยอะ
ใช่ไหม ครับ อันนี้ผมก็กะว่าโอ้เดี๋ยววันนี้จะมาตัดหญ้าเนี่ยก็มันหยุดเออมาจะโอ้โล่งใจแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะ
ตรงนี้ ผมตัดแต่เมื่อวานนี่รถหนึ่ง
อ๋อ
ได้ได้รถหนึ่งนี่
ครับ อย่างงั้นไอ้ตัวขอบๆนั่นเดี๋ยวผมเล็มก็ได้ครับ
ครับเออเล็มเล็มผมกลัวมันโดนต้นไม้
ครับครับเดี๋ยวดูขนาดผมตัดยังโดนเลย
เออ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมขนย้ายของออกให้ครับ
ครับครับผมเดี๋ยวเมา
ครับผม อืม รอเผา ไปเปลี่ยนใส่หมวกก่อน เนาะ อืมเขาจะได้เห็น บางทีข้างในเราต้องตัดเอง
ข้าวผมไม่ผ่านเลยปีนี้
เป็นไงครับข้าวได้ไหมครับ
หญ้าเลย
เอาเหรอ ก็ผมก็ข้าวเยอะเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ข้าวเยอะหญ้าเยอะ
หญ้าเยอะ ไม่ขึ้นเลย ปล่อยธรรมชาติ
ก็ไม่ได้ฉีดอะไรก็เลยปล่อยปล่อยมันไป
เออ ปล่อยมันไป
โอ้ เดี๋ยว อันนี้น้ำมันนะครับเดี๋ยวเติมให้หมดเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะไปซื้อมาใหม่ เดี๋ยวรอตัดให้เสร็จก่อนแล้วผมค่อยตัด เดี๋ยวรอเขาตัดให้เสร็จก่อนอันไหนเขาเอาไม่เอาเดี๋ยวเราค่อยมาตัด
ต้นไม้ใช่ไหม
ต้นต้นไม้ครับ ต้นเขียวต้นไม้ เฮ้ยถุงมือนี่มันไม่ค่อยดีมันเหมือนกันบาดไม่ค่อยดี เดี๋ยวเจ้านี้ไปนั่นกัน เป็นปุ๋ย ปุ๋ยไข่เน่า เมียทำไว้นะเนี่ย ถุงมือเมื่อกี้ไม่ดีเลยแค่อันนั้นยาเฉียมันก็ทะลุ มันไม่ใช่กันบาดไง มันกันบาดแต่ไม่ได้กันบาดเยอะ เอ้า โอ้ อืม ไม่เป็นไรมันก็ลงน้ำอยู่ดีแหละ คนเนาะ อืม อืม โอ้ค่ะเต็มเลย เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับก็เดี๋ยวถ้าตรงไหนไม่ไม่ตัดเดี๋ยวผมค่อยมาตัดทีหลัง
ครับครับผม
โอเคขอบคุณนะครับผม
ครับผมครับ
<laughs> เฮ้ยเบาแรงเยอะเลย